การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สัญญาหนึ่งร้อยปี แด่ดวงวิญญาณที่หลงลืมว่าทุกสิ่งกำลังจะเลือนหาย เราต่างใช้ชีวิตราวกับว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ เราเก็บงำความโกรธไว้ราวกับว่าเราจะมีเวลาชดใช้มันในวันพรุ่งนี้ เราผลักไสความสุขออกไปราวกับว่ามันเป็นของที่หาซื้อได้ในอนาคต เรากังวลสายตาของคนอื่น ราวกับว่าพวกเขาจะจดจำเราไปชั่วนิรันดร์ เราใช้ชีวิตอยู่ในภาพมายาแห่งความถาวร จนกระทั่งความจริงอันเรียบง่ายได้ปรากฏขึ้นมาทักทายเรา ผ่านถ้อยคำที่คุณได้สัมผัส อีกไม่ถึงร้อยปี ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้ว ลองหยุดและปล่อยให้ความจริงข้อนี้ซึมซับเข้าไปในทุกอนูของร่างกายคุณสักครู่ ไม่ใช่ในฐานะความคิดที่น่ากลัว แต่ในฐานะความจริงที่ปลดปล่อยที่สุด คนที่เรารักสุดหัวใจก็จะไม่อยู่ คนที่รักเรายังไม่มีเงื่อนไขก็จะไม่อยู่ คนที่เราไม่ชอบขี้หน้าก็จะไม่อยู่ คนที่ไม่เคยชอบเราเลยก็จะไม่อยู่ และตัวเราเองผู้เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็จะไม่อยู่ ทุกความทรงจำ ทุกความบาดหมาง ทุกความสำเร็จ และทุกความล้มเหลว จะเลือนหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้น เหมือนตัวหนังสือที่ถูกเขียนไว้บนผืนทราย รอเพียงคลื่นลูกต่อไปของกาลเวลาซัดเข้ามา ทุกสิ่งก็จะกลับคืนสู่ความว่างเปล่า เมื่อเราตระหนักรู้ในขอบเขตของเวลาที่เรามีอย่างแท้จริง เราจะค้นพบสัจธรรมที่ตามมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะฉะนั้น การมีความสุขในตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว เกมแห่งการสะสมที่ไม่มีผู้รับมรดก มนุษย์เราถูกโปรแกรมให้เป็นนักสะสม เราสะสมทรัพย์สิน สะสมชื่อเสียง สะสมผู้ติดตาม และที่แย่ที่สุดคือเราสะสมความทุกข์และความขุ่นเคืองไว้ในใจ เราทำทุกอย่างราวกับกำลังสร้างอาณาจักรที่คงอยู่ตลอดไป แต่เราลืมไปว่าในเกมนี้ไม่มีใครอยู่รอรับมรดกที่เราสั่งสมไว้ แม้แต่กระทั่งตัวเราเอง แล้วเราจะแบกหินก้อนหนักที่เรียกว่าความกังวลและความขัดแย้งไปเพื่ออะไร ความขัดแย้งกับคนที่ไม่ชอบเรา อีกไม่นานทั้งคุณและเขาก็จะเป็นเพียงธุลีดิน แล้วเหตุใดยังต้องเสียพลังงานในปัจจุบันไปกับสงครามที่จะไม่มีผู้ชนะ ความกังวลในสายตาของคนอื่น อีกไม่นาน สายตาทุกคู่ที่มองคุณอยู่ก็จะปิดลง แล้วเหตุใดต้องใช้ชีวิตเพื่อเอาใจผู้ชมในโรงละครที่กำลังจะว่างเปล่า การผัดวันประกันพรุ่งที่จะมีความสุข เรามักพูดว่า รอให้รวยก่อน รอให้ลูกโตก่อน รอให้เกษียณก่อน แล้วค่อยมีความสุข แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า ก่อนของเราจะมาถึงหรือไม่ ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตในวันที่เหลืออยู่ ความตระหนักรู้ในความไม่จีรังนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความหดหู่ แต่กลับมอบพิมพ์เขียวที่ชัดเจนที่สุดในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่า หนึ่ง มีความสุขกับสิ่งที่ยังอยู่ แทนที่จะโหยหาสิ่งที่ขาดไป จงหันกลับมามองและซาบซึ้งกับสิ่งที่ยังอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ลมหายใจที่ยังเข้าออก คนรักที่ยังนั่งอยู่ข้างๆ อาหารที่ยังได้ลิ้มรส และบทเพลงที่ยังได้ยิน เพราะทั้งหมดนี้คือสมบัติล้ำค่าที่มีวันหมดอายุ สอง ใช้ชีวิตตัวเองให้คุ้มค่า คำว่าคุ้มค่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการประสบความสำเร็จอย่างที่โลกนิยาม แต่มันหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตนเองให้มากที่สุด อยากทำอะไรจงทำ อยากบอกรักใครจงบอก อยากให้อภัยใครจงให้อภัย เพื่อปลดปล่อยตัวเอง อยากเดินทางไปที่ไหนจงไป ใช้ความกังวลเป็นความเบิกบาน ทุกครั้งที่ความกังวลในเรื่องไม่เป็นเรื่องผุดขึ้นมา ให้ใช้บททดสอบ หนึ่งร้อย ปี ถามตัวเองว่าอีก หนึ่งร้อย ปี เรื่องนี้จะยังมีความหมายอยู่ไหม คำตอบที่ได้จะช่วยให้คุณปล่อยวางภาระที่ไม่จำเป็นลงได้อย่างง่ายดาย เราไม่ได้มีเวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะมีความสุข แต่เรามีความสุขได้ในทุกขณะของเวลาที่เรามีในชีวิต ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันที่ต้องจากไปแล้วค่อยนึกเสียดายในสิ่งที่ไม่ได้ทำ จงใช้ความจริงที่ว่าทุกสิ่งกำลังจะเลือนหาย มาเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด ให้คุณกล้าที่จะรักอย่างสุดซึ้ง หัวเราะอย่างสุดเสียง และใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะอย่างเต็มเปี่ยมที่สุด เพราะในท้ายที่สุดแล้ว เมื่อม่านของละครโรงใหญ่นี้ปิดฉากลง สิ่งเดียวที่จะมีความหมายอย่างแท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คุณได้สะสมไว้ แต่เป็นปริมาณของความสุขที่คุณได้สัมผัสในระหว่างการเดินทาง
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สู่วั ดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้